แต่ต้องชุบแป้งทอดกันแบบ
โอ้
เดียวเลย
แจ๊ะไอโอ้ไอโอ้โอ้ไม้บ้านเราเรียกโอ๊ะนะ ใช้เป็นไก่บ้านเนาะอ๋อ
อ๋อนี่ฮะ
นี่เป็นกระ
หมักอยู่เขาหมักอยู่
หมักกระเทียม
หมักกระเทียมนะ ใช้เป็นข้าวสวยนะครับทุกคน
ข้าวสวยแปลว่าใบซอ
บายซอนะฮะ ตะลุยบายนะฮะแปลว่าคนข้าวนะครับ
គិតលុយច្រឡំដឹងបងបើឡើងមុនចូលឆ្នាំមកបង
จำอองจำอองจำจิก
ជាងអាសុំឡាព្រា
ส่วนข้าว นี่นะครับ เขาจะหุงข้าวด้วยเตาฟืนแบบนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะฮะก็อยู่ที่เมืองเสียมเรียบนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำนะครับพามาดูร้าน ข้าวไก่ทอดนะครับผมเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่นี่นะขายดีมากๆนะครับลูกค้านี่คือเต็มโต๊ะเต็มร้านเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับเข้าไปดู กระบวนการผลิตนะฮะแล้วก็ ขายกันยังไงครับเดี๋ยวตามผมมาครับทุกคน
នេះអូនប្រុសអង្គុយញឹមតែឯងចាំស្លាប់យូរពេក
เป็นข้าวไก่ทอดนะครับเมืองเสียมเรียบนะครับร้านนี้ขายดีมากๆนะครับ เขาจะ ใช้เป็นข้าวสวยนะครับทุกคน
ข้าวสวยแปลว่าใบซอ
บายซอนะฮะอันนี้เขาขายกล่องเท่าไหร่ครับพี่ พอจะรู้ไหม
ยังไม่รู้น่าจะ 7,000นะ
7,000
អូខេពីណាឡាព្រាជាង
เอ้ยอะไรประมาณ
7000
ปันปีบอลก็คือ70 บาทนะ 7,000 เรียว
กำลังปีโปนะ กล่องละ70 บาทนะครับ
ได้70 บาท
ចាបងចា
อ๋อเมื่อกี้นึกว่าจะเป็นขาไก่อย่างเดียวก็มีเครื่องเหมือนมีน้ำราดด้วย ถ้าเป็นบ้านเราเป็นข้าวมันไก่ได้ไหมไม่ได้เนาะ
ก็
ข้าวหน้าไก่
ข้าวหน้าไก่แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นไก่ทอดนะ แต่ว่าแบบนี้ก็น่ากินนะผมว่านะ
ก็มีเป็นแบบนี้ด้วย
นี่นะ
กำลังมองลูกค้ามันมีอะไรไหม
เขาก็จะมีเขาเรียกว่าเครื่องเคียงนะครับ
ผักดอง
เป็นผักดองเนาะแล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มเขานะครับ
ណាអូចាំស្លាប់
จะลุยบายนะคนข้าวอยู่
ចាអត់ស្រូបមួយ
ตะลุยบายนะฮะแปลว่าคนข้าวนะครับ โอ้โหลูกค้าเขาเยอะจริงนะครับ
គាត់គិតលុយច្រឡំដឹងបង7ឡើងមុនចូលឆ្នាំមកបង
รอก่อนจำอองจำอองจำติ๊ก
ជាងអាសុំឡាព្រាអត់ដឹងធ្វើម៉េចចាំបងបងឯងអត់យកមកខ្ញុំធ្វើម៉េចលុយនោះបងឯងសួរខ្ញុំមិនដឹង
นี่นะครับ กล่องละ70 บาทนะ นี่เป็นผักเครื่องเคียงนะครับ
គាត់ខ្វះម៉ាន គាត់ខ្វះម៉ានដឹងដែរเอามาទាំងអស់មានមិនទេយើងអត់ដាក់មានមិនផងទឹកមើលឡើងម៉ាក់
นี่เป็นน้ำจิ้มนะที่เขาเตรียมไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่ง กลับบ้านนะครับ นี่ผมพาทุกคนนะครับมาดูนะด้านหลังเขานะครับเขาจะทอดกันอยู่ด้านหลังนะเขาใช้วิธีทอดเป็นเตาฟืนนะครับทุกคนเป็นร้านไก่ทอดที่ดังมากๆนะครับที่ เมืองเสียมเรียบนะครับ
ว่าไงเอ่ย
โอ้โหน่องใหญ่ๆเลยนะครับ
เขาน่าจะพูดไทยได้มั้งพี่ตอนถามเนี่ย พูดไทยได้ไหม ไม่ได้อ๋อ ไอ้หมวยหมาเนี่ย
5 2000
เอาปีปอน
5 2000
อ๋อเอ้ยอันละ2,000อันละ20 บาทเองเหรอ
โอ้อันละ 20 บาทนะครับทุกคน
พูดไปเรื่อยน่ะได้เหรอ20 บาทเหรอ
7,000 7,000
อ๋อ7,000 7,000อ๋อปั๊มปีปอน7,000อ๋ออันละ70
7,000
บาท นี่น้ำเขาน้ำมันเขาไม่ดำนะพี่น้อง น้ำใสกิ้งเลย ผมไม่ค่อยล้างกระมัง
ที่นี่เขาใช้เป็นกะละมังมาทอด
มีความอร่อยอยู่กับพี่คนนี้นะอยู่กับบองนี่นะ
ไก่ทอดกะละมัง
นี่ไก่ ผมจะเอาปากออก เป็นไก่ทอดไข่ฟืน
ก็คือเป็น ร้านไก่ทอดเป็นร้านใหญ่เลยนะครับร้านนี้นะครับตัวนี้เขาน่าจะทอดแบบ สูตรของเขานะผมดูนะ ไม่น่าจะมีแป้งนะ
มันเหมือนเป็นไก่ทอดน้ำปลาเนาะ
เขาน่าจะหมักอะไรมาสักอย่างนะครับ
ไม่น้ำปลาก็ซอสเนาะ
ครับผม
ประมาณไก่ทอดน้ำปลาบ้านเราอ่ะ
น่าจะประมาณไก่ทอดน้ำปลา
อ่า
หรือว่าหมักซอสมาเพราะว่าไม่มีแป้งนะ
หมักซอสมาไม่มีแป้ง เป็นแบบว่าเหมือนไก่ในห้างอีกยี่ห้อหนึ่ง
ใช่ครับแต่ว่าแบบนี้น่ากินแบบนี้อร่อยนะ
ไม่ได้ใส่แป้ง อันละเงิน 7,000 เรียว หรือ70 บาทเนาะ
อ๋อ
<laughs> แล้วประมาณโมงอ่ะ
ชิ้นละ7,000เดียวนะครับ
ประมา
ประมาณอันละ
ณโมง
70 บาท
เราที่
เขาก็น่าจะทอดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ
อันนั้นปิดฝา
ผมนับดูเตาเขาน่าจะมีหลายเตาอยู่นะครับ
นี่ไงเป็นเหมือนไก่บ้านพี่ ไม่ได้เป็นไก่พันธุ์
อ๋อ
เป็นไก่บ้านเนาะอ๋อ
อ๋อนี่ฮะ
นี่เป็น
หมักอยู่เขาหมักอยู่
หมักกระเทียม
หมักกระเทียมนะ
เป็นหมักกระเทียมแต่ไม่ได้ใส่แป้ง
เป็น ไก่บ้านใช่ไหมครับพี่
ใช่น่าจะไก่บ้านเหรอหรือเป็นอันนี้แบบแนวไก่ดำด้วยอ่ะ
เขากำลังจะลงกระทะเดี๋ยวเราดูว่าเขาทำยังไง
กำลังเอาลงแล้ว
แต่ไม่ต้องชุบแป้งทอดกันแบบ
โอ้
เดียวเลย
ทอดสูตรนี้ถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แป้งนะแต่ว่าโอ้ลูกค้ารุมเต็มร้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เยอะมากนะ
ร้านเยอะมาก
แต่ว่าที่นี่นะครับผมอยากบอกว่าเขาจะไม่ได้กินกับข้าวเหนียวนะ เขาจะกินกับข้าวสวยเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวดู
เขาจะเรียกว่าข้าวหอมมะลิลำดวนนะคะ
วิธีการทอดของเขาก่อน เขาจะใช้เป็นข้าวหอมมะลิลำดวนนะ
ใช่ค่ะ
ดูครับ อ๋อพอแล้วนะ
ประมาณ20 ชิ้นแล้วนะ ที่เราทำไป
สักประมาณ15 ชิ้นได้นะที่ผมนับดู อาจจะเพราะว่าหม้อเขาจะประมาณนี้นะครับ
ก็ขายเป็นแบบ เป็นปูนนะขึ้นไปเลยจะมีเป็นกระเดาเลยนะ
ประติมากรรม
เป็นไปเติมกรรมดำไปเลยนะ ฝนตกก็ยังขายนะ ทอดกลางสายฝนเลย เมียนเพียงอ้อนเมียนปัญหานะ <laughs> มีผลก็ไม่มีปัญหาก็ได้
พอได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ กลับนะเพราะว่าน้ำมันไม่ท่วมไก่นะ
ประมาณให้ระยะหนึ่งหนังจะไม่ติดกันเนาะ
ก็ดูเอานะครับทุกคนนะ เทคนิคการทอดของเขานะครับ
ใช้เป็นเตาฟืน เป็นไม้ฟืนนะ ฟืนเนาะคะแนน แจ๊ทางเอา ไออ้อโอ้ไม้บ้านเราเรียกโอ๊กนะ ใช้เป็นเตาฟืน
อ๋อตัวนี้เป็นหม้อข้าวนะครับทุกคน
ข้าว
นี่นะครับ เขาจะหุงข้าวด้วยเตาฟืนแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ติ๊กอัน เอาเมาเลย
นี่ครับก็เป็นสูตรของข้าวนะกรรมวิธีแบบนี้เลยนะครับ
ขอบคุณ
ก็ถือว่าเป็น
ขอบคุณ ขอบคุณ
signature ของทางร้านอีกหนึ่งอย่างเลยนะฮะหุงข้าวแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้าว สุกสวยเสมอกันนะครับ แบบนี้หอมนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ ข้าวจะนุ่มแบบธรรมชาตินะครับ แบบนี้ ดูข้าวทอดที่สีสวยน่ากินมากหอมเลยนะครับ
โอ้เสร็จแล้วไปแล้วร้อนๆอีกแล้วไก่ร้อนๆไปอ่ะ
เป็นน้ำมันเครื่องใน
จำซี่จำพอง
เอาเดียวมันก่อน จะใส่กับเรา
เขาจะใส่มีเครื่องไปให้ด้วย
สี่พระอบ
สี่พระอบอ๋อกล่องที่เป็น
สีพระอบ
พระอบ
นะฮะ
พระอบเปิดหม้อเปิดอะไรเงี้ยแหละเป็นคำเดียวกันเป็นคำโบราณไงแม่นะ
เราจะสั่ง
ข้าวเขาหอมนะ
หอม เป็นข้าว
เขาหุงแบบนี้จะนุ่มนะ
บ้านเราเรียก หุงข้าวเช็ดน้ำ
ใช่ค่ะ สมัยโบราณ
อ๋อ อันนี้ตึกไหนตึกไง <laughs> งง
นี่นะแบบโอ้โหให้ดู น่าทานมากๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือจะหมดแล้วนี่เป็นตัวอะไรนะน้ำมันเนาะ
อ๋อ ได้ตัวน้ำมัน
น้ำมันตับ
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 อันนี้ไม่ใช่น้ำมันตับป่าน้ำมันตับไก่ นี่นะ
อู้
โอ้ดีแค่นี้แบบน่าทานมากนะทุกคน
เยอะมาก
ทุกกล่องนี้เท่ากันนะ
เออ
เยอะเท่ากัน
นี่นี่เสร็จแล้วนะครับ
เยอะเท่ากัน
นี่
นี่แล้วก็เนี่ยเขาก็จะมาทานกับตัวนี้ ผักดอง ผักดองกัมพูชาเป็นผักดองที่อร่อยมาก
ใช่ คือประเทศที่เคยมีสงครามเยอะๆส่วนมากจะเน้นกินผักดอง
เน้นผักดองใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเห็นไหมมีกิมจิกินเห็นไหมสงครามนี่แบบบานละไทยอ่ะคือต้องถนอมอาหารไว้กินทั้งหน้าหนาวแล้วก็สงครามด้วยไง
อ๋อ นี่แล้วก็ได้ความรู้จากพี่ชาญชัยด้วยนะครับ
ใช่ คุณไปสังเกตดูเลยว่าประเทศที่กินผักดองเยอะๆนั่นคือประเทศที่มีสงครามนาน
พี่ชานบอกให้แยกถุงนะ
อืม แยกกัน
nhà luôn
อันนั้นปีปีนะ
Cha cha
ปีปี
ชื่ออะไรนะ
กล่องเท่าไหร่นะ
ของละ7,000ก็14,000
14,000
อ่ะแล้วพี่ชานไม่เอาเหรอทำไมสี่กล่อง
ไม่เอาไม่เอาผงขนมบานเลย
<laughs> นี่ครับแล้วเขาก็จะมีผักดองให้ด้วยนะพี่แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ
ผักดอง ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นน้ำอาจารย์เนาะแต่นี่เป็นผักดองอย่างเดียว
อ่า
เขาจะใส่เป็นเครื่องเคียงให้เป็นผักดองกับน้ำจิ้มนะครับ
โอเค เอาช้อนให้ด้วย โอเคใจใครใจมันนะจ๊ะอันนี้มวยอันนี้มวย
นี่ครับผม
อ๋อปี
เออมวยเออ เออปี <laughs> ก็14ก็จะทอน6 นี่ใช่ไหม
បង អរគុណ ច្រើន
โอเคเอาคุณเจริญ
นะครับตังทอนนะครับ ขอบคุณครับ
អរគុណ ច្រើន
ออกุลออกุล
ขอบคุณ
นี่
นี่คือของเรานะคะ
ขอบคุณ
อ่า
โอ้ฝากวาง
นะครับ
เอามานี่มา
คือวันนี้เราก็กินไปหลายร้านแล้วแต่ว่าเราก็ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะ
ออกุลออกุล
ปักหมุดแล้วก็ทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับที่นี่นะครับว่าร้านเขาอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ในตัวเมืองเสียมเรียบนะครับเขาน่าจะเปิดขายทุกวันนะ
เดี๋ยวตบไข่ลงนะ
สำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปนะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับที่
ក្រៅលើ បាយផង បាយថត គេសាច់ទៅអត់បាន បាយខ្ញុំ
ติดตามคลิปเราจนจบนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนี่ นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ร้านเด็ดเลยนะครับพี่น้องครับผมก็มาที่เมืองเสียมเรียบนะก็มา อุดหนุนได้นะเป็น ข้าวสวยไก่ทอดนะฮะแล้วก็จะมีน้ำราดนะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นผักดองแล้วก็มีน้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำตับนะน่าจะอร่อยน่าจะอร่อยเพราะว่าเห็นลูกค้าเข้ามาเต็มร้านเลย ตลอดเข้ามาตลอดมีทั้งเอากลับบ้านแล้วก็มากินนั่งทานที่ร้านนะครับเสียดายวันนี้ไม่ได้กินให้ดูเพราะว่าผม ไปเดินตลาดเช้ามาก็กินมาเยอะแล้วนะแน่นๆท้องก็เลยมาถ่ายให้ดูนะยังไงพิกัดแล้วก็เวลาผมปักหมุดไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะฮะใครที่มาจากเมืองไทยหรือว่าคนที่อยู่ กัมพูชานะก็ตามมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะตลอดถ่ายคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม